I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ครับวันนี้มาอยู่กับรายการไอไฟเพจแล้วก็วันนี้จะมารีวิว นี่เลยนี่ โมเดลโปเกมอนของแท้นะครับจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นโมเดลบักกิรัสนะฮะ ก็เรามาแกะกันเลย ติดอะไร ติดไฟแช็กทุยไม่ใช่อีกัวน่าครับ แกะยังไงวะ ด้านไหนวะ โอ้ยด้านนี้ โอเคนี่ว้าว โอเคแล้วก็ดึงออกมาเลย สับแม่งแน่นหนาที่ไหนเลย นี่นะครับเป็นของแท้ครับ สุดยอดครับ กลิ่นแบบกลิ่นแท้มาเลยเดี๋ยวดูนี่มาดูนี่ก่อนอะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ยเราแถมมาให้อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยแม่งมีอะไรติดมาด้วยหรือเปล่า ติดมาไงโอ้นี่ไง อะไรอุ้ยอุ้ยมีการ์ดมีเกิร์ดไป อะไรนะโอ้อันนี้ก็จะเป็น เป็นอะไรที่บอกว่ามันเป็นของแท้นะครับและโคตรแพงนะครับตัวนี้ แม่งชุดนี้แม่งพันขึ้นนะครับ ผมไม่บอกพันตรงดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ถูกนะครับเพราะว่าแล้วแต่คนนะครับราคาซื้อมาเนี่ยมันอาจไม่ถูกกันนะครับ อ๋อ มันมีเป็นการแนะนำของเล่นโปเกมอนที่มาใหม่นะครับนี่อ๋อนี่จะมีโปเกมอนจะมีของเล่นโปเกมอนใส่อย่างมาใหม่จะเป็นเล่นการ์ดโปเกมอนแล้วก็ เป็นปราสาทโปเกมอนแล้วก็เป็นโปเกเด็กนะครับ นี่เป็นปราสาทโปเกมอนนะครับ เรามาดูโซนการ์ดกันก่อนว้ายเขาแถมมานี่ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งสวยงามนี่มาเลยเนาะ มาเริ่มจาก เรามาเริ่มจากซานากิรัสเดี๋ยวนะครับนี่คือซานากิรัสนะครับ นี่คือบากิรัสเอ้ย ยาโนโยกิรัสนะครับโยกิรัส แล้วก็บากิรัสนะ เฮ้ยอันนี้หมดไปแล้วเรามาดู โมเดลกันเนี่ย ตื่นเต้นมากโอ้ไม่ สัตว์ อันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่ซื้อให้ผมนะตอนแม่นะฮะแต่ที่ผมจะซื้อให้แม่แต่ไม่ซื้อให้ผมนะครับไม่เป็นไรครับ ก็ ขอบคุณท่านด้วยนะครับผมรักแม่มากนะ รักมากรู้สึกว่ามันแตกยากมากด้วยอันเนี้ยที่อเมริกาเลยนะ อเมริกาที่อะไรเนี่ย โอ้ บังกีรัสกูหัวเฮีย เรามาเริ่มไปทีละตัวกันเลยร่างแรกของบังกิรัส ต้องจับอย่างนุ่มนวล นี่อะไรอะซูมดิ แม่งซูมไม่ได้ช่างแม่งนี่นะครับของแท้นะครับไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะครับนุ่มมากเลยอะเนี่ยดูดินุ่มนุ่มนุ่มนะฮะ นี่คือของแท้นะครับอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้เอาของปลอมมาเปรียบเทียบด้วยนะครับ ก็จะมี ขาตั้งด้วย ขาตั้ง จึ๊บอย่างนี้นี่เรามาก็จะเดินได้ยืนได้แล้วครับ โอเคแล้วตัวต่อไปนะครับเรามาเริ่มไปตัวต่อไปกันเลย เป็นร่างสองนะครับร่างสองก็จะเป็น เมื่อกี้ ซันนากิรัสนะครับร่างสองก็เป็นโยกิรัสนะครับนี่โยกิรัสนะฮะนี่น่ารักไหมนุ่มมากเลย ของแท้นุ่มชิบหายนะครับนี่จะเป็นนุ่มๆนุ่มๆนะครับ นี่แหละคือของแท้นะครับจากญี่ปุ่นนะครับ ราคาพันขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นร่างสามครับบางกิรัสนะครับโอ้สวยงามชิบหายเลยนะครับตอนนี้ มือสามารถถอดได้นะครับแต่กูจะติดกาวตาช้างนะครับไม่ต้องติดนะเพราะว่ามันขยับได้นั่นเองนะฮะ นี่มังกิรัสนะครับ เท่ระเบิดไปเลยใช่ป่ะนี่ขาไม่หมุนได้ด้วยนี่ เหี้ยของแท้ไม่โคตรนุ่มสีนี่ไม่มีรอยเปิดรอยเปื้อนเลยโอ้โหสุดยอดตบมือครับตัวพี่อะไรนะ ต่อไปร็อกเมกา บางกิรัส กำเนิดแล้ว โอ้ยหลุดขาหลุดเหี้ย เหี้ยแม่งมาแม่งก็ขาหลุดเลย ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้หลุดนะครับมันเป็นแบบระบบหมุนได้ของมันนะครับ หมุนไม่ได้ เมกาบังกิรัสโอ้เท่ นี่หมุนมือหมุนตีนได้นะครับนี่นุ่มเลยเนี่ย ของแท้เป็นอย่างนี้แหละครับถ้าของปลอมถ้าเป็นของเก๊นะครับก็จะแข็งคิริกเลยนะฮะ โอ้นี่ <coughs> โอ้โหสวยงามมากครับ โอเค แล้วก็จะมี อันนี้เป็นกรีนอะไรนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้นะเอาไว้เล่นกับเข็มขัดนะเข็มขัดผมก็มีครับผมแปลว่าผมได้อีกหนึ่งอันแล้ว แต่ผมมีครบแล้วนะครับคือมันเพิ่มมาก็ช่างแม่งครับเก็บไว้ครับ ถือว่ามันเป็นของดีครับ เราก็เก็บไว้ที่เดิมครับเก็บไว้ในตู้ครับห้ามออกมาเล่นนะครับ ของดีนะครับเล่นไม่ได้ โชว์อย่างเดียวนะอันนี้จะเป็นแบบโชว์อย่างเดียวนะครับ ของทุกอย่างผมไม่เคยออกมาเล่นเหรอผมก็ออกมาโชว์ เนี่ยนี่ผมจะเก็บไว้โอ้จะโอบางกีฬากูหลุดแล้ว ใช่ไหมครับว่ามันก็เป็นแค่ขาตั้งมันนะ นี่ผมก็จะตั้งโชว์อย่างนี้เลยนะครับ นี่สวยงามนะครับถ้าถามว่าเชื้อที่ไหนซื้อได้ที่ เซ็นทรัลเลยนะครับ เซ็นทรัลเลยหรือเดโมก็มีนะครับน่าจะมี ก็นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นไงครับสำหรับการรีวิวเซตบากิลัสนะครับเมกาบากิลัสนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย พันปืนครับพันปืนแพงที่พอหน่อยนะครับแต่คุ้มค่านะครับคุ้มราคาถูกใจมาก